นี่ทุกคน แม่นันทพรใส่แล้วนะคะ
<laughs>
วันนี้
สวัสดีค่ะ
น่าจะเป็นตัวที่สองวันก่อนใส่เสื้อพรมสีชมพู วันนี้ใส่ชุดนี้จะไปบ้านสรศรี
แมน สวยสวยทุกตัวเลย
จริงๆ
สวย
วันนี้ไอ วันเนี้ยไปรวมต้นกัน แต่พรุ่งนี้เขาถวาย ลุงว่าลุงก็เลยว่าเดี๋ยวไปวันนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ
มอบทีเดียวเลยลำโพงก็มอบทีเดียววันนี้เลย พรุ่งนี้ก็
ใช่
ถ้ามีโอกาสว่างก็ได้ไป ไม่ว่างก็ไม่ได้ไป เพราะว่าเราก็มีงานของเราเหมือนกัน แล้วก็ แห่ผ้าจำปาดงก็ยังไม่แน่ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไป ต้องดูที่ลุงอีกทีหนึ่งทุกคนก็กลับบ้านสงกรานต์กัน ทุกคนแล้วเหลือแค่3-4พนอนี่แหละทุกคน
จ้าสามสี่พนอห้าพนอเฮานี่ล่ะ
สี่พนอ
พนอหนึ่งก็ยังบ่ตื่น
โอเค เดี๋ยวถ่ายตั้งให้ค่อยหน่อยแล้วก็ต้องช็อต
ช็อตช็อต
ถ่ายตั้ง แล้วดังติ๊กตัก
อืม
ไม่ย้อนแสงเนาะ
ไม่สวยสวย
ไม่ย้อน
หมาเขาก็อยากออกมาเมื่อเช้าเขาก็เอาผ้าถุงเอากระโปรงมัดเอวออกมา
<laughs>
สงกรานต์นะคะทุกคน
เออสวยอีหลี สวยอีหลีชุดนี้สวยมากแล้วก็คนก็
ชุดอีกชุดหนึ่งมันยาวชุดหนึ่งมันยาวชุดหนึ่งยาวค่อยว่าเขาจะใส่ไปตรงไหนวันนี้ชุดยาววันนี้ก็คงจะเหมาะแล้วแหละ
หุ่นก็มีด้วยเออพอดีกับป้าแตนเลยเหมาะเจาะ ได้ทำไมมันเหมาะเจาะขนาดนี้คุณแม่อะไรนะป้า
คุณแม่นนทพร
โอ้คุณแม่นนทพรเจ้ากระจัดชุดงามให้แท้
ส่งมาที 4-5ชุด ยังใส่ไม่ทันทยอยใส่
ใช่แมนสวยจริง
สงกรานต์สงกรานต์ไป
ไป วันนี้
36
ไปสงกรานต์กันนะคะ
วันนี้พาแต่งชุดสวยนะคะ ไปสงกรานต์อ้าวเมื่อเช้าเห็นย่าชิ FC บอกว่าถักเปีย
โอ้มาอะ ถักเปียอยู่แต่ไม่ใช่แนวก็เลยเอาออก
ใช
อันแบบนี้ค่ะแนวหญ้าแบบนี้จ้า
่ แนวย่าต้องเป็นแบบนี้
มันจะได้แนวมวนบ่
จ้าแนวหญ้าจ้า
เอาแล้วไปใส่บาตรที่นี่ไปขึ้นรถบ่
ไปซื้อรถพุ่นแล้ว
อ่ะไปขึ้นรถไปขึ้นรถที่พูดแล้ว
ไปน้ำลุงพุ่นแล้วป้าเฮา โอ้ย
ขอหัวใจรัวๆจ้ะ
หาเสียงทุกวันสงกรานต์ยังไม่หยุดหาเสียงอีก
เอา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  ทุกวันเลยเขาเร่ง อันนี้ก็เมื่อวานนี้ตกแรงไม่แอนฝน
ตกแรงค่ะ
โอ
ทีนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้ว
้ยคอยดีใจคอยว่าสิ ตบมือเลยเมื่อวานนี่ว่าฝนตกที่นาเย
ดี่ใจมากเลย
เลย ดีใจมาก
ค่ะ ใจมาก
ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ
ชุ่มฉ่ำ
ฝน
โอ้เฮาอีกแล้วเฮาอีกแล้ว นี่คนว่าหนาที่ขาของฟองวะ
เดี๋ยวเราต้องไปถอดอันนี้ออกก่อน ถอดปลั๊กเสียบ
รถลุงมาแล้ว เราจะลัดเลาะ
รถไว้ก่อน
ต้นไม้
นี่กระเป๋าใช่ไหม FC ก็ได้ด้วยป้าก็ได้นะคะ กระเป๋าน่ารักน่ารัก
เป๋าผ้าคาม
เที่ยวทำโปรตอนข้างบนแล้ว
ลุงก็ ถอยรถมาแล้วนะคะนู้นนะคะคน วันนี้เราก็ไปมอบเครื่องเสียงด้วย
อ่ะลัดเลาะไปทางนี้เรา
ตอนไหนก็ไปตอนนั้นแหละเรา โต๊ะ ตรงน้ำ คือยังไม่ได้จัดเลย ไป รอบกองให้เพื่อนแล้วก็ จัดโต๊ะ เอาเป็นฝามายังไง มาหาจังหวะไม่รู้จะใส่วันไหนก็ไม่ใส่วันนี้ก็ไม่รู้จะใส่วันไหนแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะเพราะว่าใส่เบอร์หน่อย36ยังหลวม กินของมานั่งหน่อย
แปลว่าลุงผอมแล้วเนี่ย
ต้องเดินกระแดกสักหน่อย
เริ่มแล้ว ใส่กางเกงหลวมแล้วลุงอ่ะ
ไปลูกข้าวอยู่มัน
เสียง
มายกลำโพงหน่อยมายกอะไรกล้อง วางลงกล้องนะ
อ้าวสั่งเรา
เอาเจ้าว่าใครจะยกอ่ะ
ฮะ
อ้าวยกคนเดียวก็ได้ค่ะ
ไป
แล้วเอา
สามคน
สามคน
สามคน ไป ไป
ประตูนี้ตั้งแต่มันเลื่อนได้แล้วบอก
เปิดเปิดเปิดเลื่อนเลย
เอาใจ
เลื่อนได้ มาเดี๋ยวไปเปิดข้างในมา อ๋อมันมีกุญแจล็อกเหรอ ไม่ได้
ก็ล้างได้แล้ว
ลุงกุญแจมาเปิดแม่ โอ้โหยืนแก้ผ้ายิ้มอยู่
เออ ก็ ยังว่าอยู่เป็นยัง
ก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมมันเปิดไม่ได้
นี่ยัง
มันละยกขึ้นแล้วบ่
เปิดไม่ได้เปิดไม่
โอ
เอา
ได้มันไหล้ลุดๆๆอยู่บ่ค่อยเว้า
ยเนาะ
ถ้าเกิดเขาเปิดได้แล้ว
มันไม่ค่อยยกขึ้นแล้วบ่
เอา
อ้าว
ถ้าเกิดเขาเปิดได้ล่ะ
อ้าวของเจ้าเป็นผู้เฮ็ดเนาะ
เนาะ อาจจะเป็นผู้เฮ็ด
ไม่มัน
เออ
เปิดได้อยู่แล้ว
เป็นจังไดบัดนี้ตืดๆๆไปอยู่บ่บัดนี้
โอ้
โอ
มันต้องมีเทคนิค
้
ดูสิขนาดประตูเรายังเปิดไม่เป็นเลย
พวกเจ้า ขนาดประตูยังเปิดไม่ได้มันจะทำอะไรเป็นเนี่ย
นั่นแหละถึงว่าอยู่
เอาจอบข้าไป
ถ่าย
ชี้ไป
เสียแต่ยาเอาไปหยังค่อยไปเฮ็ดบุญ ค่อย ลุง อย่ามาแกล้งสว
อ่านคือเอาไปได้เหรอสนะ
เดี๋ยวจะบาปสวเด้อแกล้งแต่สวนี่ แพ้ที่บ่
ยกได้ไหมกลางยาที่กลาง ยาที่กลาง สามคนมันเบา ลุงเป็นคนห่างกล้องแล้วลุงเด้อ อ่ะระวังระวังข่อยด้วยข่อยมองไม่เห็น
แล้วว่าเป็นคนยก
ลุงไอ้ก่อนห้องอ่านกล้องให้แน่ ที่เราเสื้อท้ายมันบอกใส่ไหนลุงลุง
เอาไว้ไหน
ในรถไงครับประตูรถไงได้เปิดอยู่นั่น
ใส่ไหน เอาประตูทางนี้ป่ะ
โอ้ยกล่องกันเนาะ เว้ย
ลุงมาดิดิ
เอาลง เอาลง
ลุง
เอาลง ยกเยอะขึ้นเลย
เอาลงเอาลุงยกผู้เดียวก็ได้
อาจจะยกบัดนี้ทุกค่อยท่าย
ไม่มีแห้งค่ะแต่เป็นหอบขึ้นก้อนพอดีล่ะ
เอาต่อไปก็ลุง
ขอบคุณสิบ่ได้
ลุงยก เออ เราจะนำลำโพงไปส่งมอบให้กับโรงเรียนบ้านสองสีด้วยนะคะ
เออ
นั่นโอ้
โอ้
ยเนาะ ยกคนเดียวแต่เราก็ให้เรามีส่วนร่วมเนาะ ได้บุญด้วยกันได้บุญด้วยกัน
ที่มันหนักที่เลย
วันนี้แดดมาแล้ววันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางแล้วนะคะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะต่อไปหน่อย
เออ
ถ่ายรูปคู่หน่อยเพี้ยนถือหน่อย
ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อยเร็ว
อืม
เออ
รูปคู่หน่อย ถึงจะคนละแนวไม่เป็นไร
โอ้
อืม
ยมันมาเป็นอย่างแบบสวยหล่อสวยหล่อ
ยาแล้วพ่องก็ได้มันหูกันพ่อง หูข้าพ่องไอ้ก้า โน่นกล้องอยู่นู่น
อ่ะ
โอ้
<laughs> โอ้ย
ย
เหมือนสาว15กับหนุ่ม20
ฮะ เดี๋ยวมันจะมาพาผู้เยาว์ซะละบ่ เจ้าก็ได้ให้มันเกิน18แน่
<laughs> สาว18กับหนุ่ม30
พอกันขอให้มีความสุขนะลุงป้านะวันสงกรานต์นะคะ
สงกรานต์นะคะทุกคนสงกรานต์จ้า
ขอให้ลุงป้ามีความสุขวันสงกรานต์นะคะ
<laughs> ไปตัด
เราก็จะมาตั้งโต๊ะ
ค่ะ
เราก็มาตั้งโต๊ะ
ค่ะ
ส่งน้ำพระ
โอ้ยคอยคนลุกเลยเห็นภาพนี้
ฮะ
คลิปนี้นะคะก็ขอ
เมื่อกี้ลุงยิ้มเหรอ
โอ้ยดีใจมากเลยดีใจ
จบคลิปยิ้มยิ้มยิ้ม
เขาไม่ได้มองหน้าลุงเลยไงเมื่อกี้
มากเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลุงนะลงคลิปก่อนนะลุงนะ
ลุงยิ้ม เราคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
ถ้าเราไปเรา
เดี๋ยว